ทุกท่านมาเดินชมรอบๆปราสาทนะคะ ว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรนะคะ ปราสาทบ้านไพรนะคะ เป็นปราสาทนะคะที่สร้างขึ้นด้วยคติของศาสนาพราหมณ์นะคะ
บ้านพลวงบ้าน
แล้วก็บูชาพระศิวะเนาะ แล้วก็ปราสาทแห่งนี้นะคะ น่าจะเป็นปราสาทหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับชุมชนนะคะ อย่างมาก แล้วก็ชุมชนแถบนี้เองนะคะ แต่เดิมน่าจะมีการทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าหน้าบันนะคะขององค์ปราสาทนั้นนะคะ จะประกอบด้วยนะคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ซึ่งพระอินทร์เนี่ยนะคะจะได้รับบทบาทในเรื่องของผู้ประทานฟ้าฝนนะคะ แล้วก็ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ และก็ยังเป็นเทพที่สามารถให้คุณและโทษแก่เกษตรกรรมหรือเกษตรกรได้นั่นเอง ดังนั้นกลุ่มเกษตรกรรมหรือเกษตรกรนั้นมักจะบูชาพระอินทร์นะคะ เป็นหลักใหญ่เลย เพราะว่าท่านถือว่าเป็นเทพเจ้านะคะ ที่ประทานฟ้าฝนและประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวเกษตรกรโดยตรง หรือเกษตรกรรมโดยตรงนั่นเองนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้นะคะ จึงถือว่าน่าจะเป็นแหล่งเกษตรกรรมเกษตรกร ขนาดใหญ่นะคะ เมื่อพันปีที่แล้ว เพราะนะคะการสร้างปราสาทโดยส่วนมากแล้วมักจะสร้างไว้บนบนภูเขาเนินสูงหรือชุมชนที่ขนาดใหญ่ แต่ปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นนะคะ โดยที่ราบนะคะ และที่ทำการเกษตร และเป็นการจำลองนะคะสระน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ รอบปราสาทเป็นตัวยู ซึ่งถือว่าเป็นสระอโนดาตหรือแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นการแบ่งเขตระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์นั่นเองได้อย่างชัดเจน ดังนั้นชุมชนแถบนี้เมื่อพันปีที่แล้วนี้น่าจะเป็นผู้ที่ประกอบการเกษตรนะคะ แล้วก็ เมื่อถึง วันข้างขึ้นข้างแรมที่มีความสำคัญตามจันทรคตินะคะ คติชนวิทยาเนี่ยนะคะ กลุ่มชนก็จะนำเข้าของเครื่องสักการะบูชาไม่ว่าแต่จะเป็นผ้าแพร ผ้าไหมนะคะ แล้วก็น้ำมันเนย ผลหมากรากไม้ และนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้จากการเกษตรนั้นนำมาเป็นเครื่องบรรณาการต่อเทพเจ้า และยังถือเป็นอาหารในการหล่อเลี้ยงนะคะ ของเหล่าพราหมณาจารย์ที่รักษาเทวสถานแห่งนี้ ดังนั้นเทวสถานแห่งนี้จึงถือว่าสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เทพเจ้า จากฐานนะคะ ฐานจากข้างล่างมาถึงข้างบนเนี่ยนะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะที่มีการสร้างในระดับที่สูงและฐานเนี่ยมีความสูง ในระดับของมนุษย์นะคะ ไม่ใช่สูงเท่าหัวเข่า ไม่ใช่สูงเท่าหน้าอกนะคะ แต่สูงระหว่างหน้าอกขึ้นไปเนี่ยนะคะ ในลักษณะความสูงแบบนี้นะคะ <coughs> เป็นการสร้างขึ้นโดย พระมหากษัตริย์ หรือพระราชกระแส หรือได้รับเงินบำเหน็จบำนาญจากพระมหากษัตริย์ หรือเจ้าผู้ปกครองโดยตรงให้มีการสร้างศาสนสถานขึ้นมาในพื้นที่นั้นๆ เพราะการสร้างศาสนสถานแต่ละที่นั้นจะต้องอาศัยงบประมาณค่อนข้างเยอะ อาศัยผู้คนนะคะที่จะมาสร้างค่อนข้างเยอะนะคะ และในการแกะลวดลายต่างๆ ดังนั้นหินที่ถูกการนำมาจากภูเขาจากแหล่งตัดหินหรือแหล่งต่างๆนะคะ ในพื้นที่ตัวนี้มีมีมีความมีความอยู่ห่างไกลจากภูเขานะคะ ที่จะต้องไปสร้างเหมือนภูเขาพนมรุ้งเหมือนปราสาทเมืองต่ำนะคะ ที่จะลายล้อมไปด้วยภูเขาเหล่ากาต่างๆนะคะ ที่สามารถนำหินต่างๆนะมาสร้างได้อย่างแบบง่ายๆนะคะ แต่ที่นี่นะคะที่จังหวัดสุรินทร์เนี้ยนะคะไม่ค่อยมีภูเขานะคะที่จะนำหินมาดังนั้นการลากหินมาเพื่อที่จะมาสร้างที่ตรงนี้เนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้คนอาศัยงบประมาณนะคะแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างที่ค่อนข้างนานเหลือเกิน แต่การสร้างเทวปราสาทหรือศาสนสถานนั้นที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมจริงนั้นจะต้องสร้างขึ้นในชุมชนนะคะหรือมีชุมชนอาศัยอยู่ขนาดใหญ่จริงๆนะคะจึงสามารถที่จะสร้างได้ แต่ถ้าจะเป็นปราสาทตามเบี้ยใบ้รายทางนะคะก็จะเป็นลักษณะปราสาทในที่ใช้ในสำหรับการไหว้เพื่อสัญจรเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความเป็นอุดมมงคลเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นปราสาทในการบวงสรวงสักการะบูชาเหมือนศาลพระภูมิเรานะคะไปทางโค้งก็จะเจอศาลพระภูมิไปตามถนนหนทางตรงนั้นตรงนี้ก็จะเจอศาลพระภูมิลักษณะอย่างนี้นะคะโดยคนโบราณก็จะมีการสร้างศาสนสถานขนาดเล็กเพื่อให้ทุกคนได้หยุดพักและก็แวะเวียนสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะเรื่องราวดีๆจากแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่นี่ปราสาทบ้านพลวง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยค่ะ